มากันที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับ เรื่องราวของครอบครัวนี้นะครับ ครอบครัวคุณชูษีนั่นเองหลังจากที่ออกมาไลฟ์นะครับ ผ่านช่องทางทางโซเชียลนะครับ ประกาศตัดความสัมพันธ์กับลูกสาวแท้ๆของตัวเอง นั่นคือน้องบูม ชญาภา แล้วก็ยังใช้คำเรียกตัวลูกสาวแบบห่างเหินนะครับว่าคุณ โดยทางด้านตลกชื่อดังอย่างชูษีเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวไปแล้วนะครับ ว่าที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่ถ้าเกิดหากลูกทำการแถลงข่าวและพาดพิงถึงภรรยาใหม่ ตนก็บอกอีกว่าตายกันไปข้าง ไม่มีที่ยืนกันอย่างแน่นอน ล่าสุดครับภรรยาเก่าและก็น้องบูมได้ออกแถลงข่าวข้อมูลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังกันครับ
ต้นเหตุเกิดจากความผิดของหนู ที่หนูมีความรักและเคารพบุพการีของหนู ถ้าหนูได้รับรู้รับเห็น แล้วทราบว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นบุคคล คนภายนอกมาล่วงล้ำก้ำเกินในความเป็นลูก หนูก็ ยอมไม่ได้ แต่บังเอิญว่าชนวนเหตุการณ์ในครั้งนี้ ความผิดของหนูในครั้งนี้คือ คนที่มาล่วงล้ำก้ำเกินแม่และยายของหนูเป็นภรรยาใหม่ของพ่อนะคะ เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้พ่อเสียใจในการกระทำคำพูด หรืออะไรของหนู ทำให้พ่อรู้สึกผิดหวังและเสียใจตรงนี้หนูขอ กราบขอโทษพ่อตรงนี้เลยค่ะ
ที่เอามาให้ดูไม่ได้อะไรนะคะแค่อยาก ให้ดูว่า มันเป็นการก้าวร้าวหรือมีคำหยาบคายหรือ เอ่ยถึงใคร ชัดเจนหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นโพสต์หลังจากที่หนูไปเห็นข้อความในไลน์ส่วนตัว ซึ่งอันนี้หนูก็ยอมรับว่าหนูเนี่ยเสียมารยาทที่เข้าไปดูไลน์ของพี่ปอ แล้วก็ไปเห็นข้อความต่างๆ หนูก็มีความรู้สึก เสียใจ ตั้งแต่ดูคลิปนะคะ หนูก็พูดอยู่แล้วว่ายังไงอ่ะ หนูรู้ว่าพ่อตัดหนูไม่ได้หรอก ความเป็นพ่อเป็นลูกถึงพ่อจะพูดว่าตัดได้ แต่ตัวหนูเองหนูก็รู้ว่าหนูก็ไม่ได้หนูตัดพ่อไม่ได้เหมือนกันไม่ว่าวันนี้พ่อจะตายลงไปหรือหนูจะตายลงไปความเป็นพ่อ กับลูกมันก็ยังจะอยู่กับหนูเสมอ
อย่างที่เราพูดกันเสมอนะครับ เรื่องของครอบครัวบางครั้งก็คงต้องให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสเขาได้มีการพูดคุยกันก่อนนะครับ เรื่องนี้ก็ หลังจากที่พี่ชูษีออกมาพูดแล้ว อันนี้ก็เป็นภรรยาเก่าอย่างพี่นก แล้วก็ลูกสาวน้องบูมออกมาพูดกันแล้วบ้างนะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยด้วยนะครับกับเรื่องนี้นะครับ